สำหรับคมบันเทิงคลิปนี้นะฮะมาเอาใจสายวายซะหน่อยครับที่ล่าสุดนั้นนะครับซีรีส์เรื่อง PLAYBOYY THESERIES เล่นจนเป็นเรื่องนั้นก็ได้ฤกษ์ออกอากาศเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่สร้างความฮือฮาร้อนฉ่ากันอย่างมากกับตัวอย่างสุดแซ่บติดเรต ยี่สิบ บวกครับโดย Copy A Bangkok นะฮะเตรียมเสิร์ฟความแซ่บส่งท้ายปลายปีกับซีรีส์สุดซี้ดฉบับ ยี่สิบ บวกฝีมือผู้จัดและก็ผู้กำกับซีรีส์วายมือดีที่ผ่านการกำกับมาหลายเรื่องนั่นก็คือชีวินธนมินวงศกุลพัฒน์นั่นเองฮะกับเรื่องราวความรักความแค้นความแซ่บแบบถึงทรวงใน PLAYBOYY THESERIES เล่นจนเป็นเรื่องนั่นเองครับซึ่งก่อนจะออกอากาศนั้นเรามาดูเรื่องย่อกันสักหน่อยนะฮะเมื่อนันนะฮะเพื่อนรักของโซยได้หายตัวไปอย่างปริศนาจู่ๆนนท์ที่เป็นพี่ชายฝาแฝดก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อสืบหาความจริงโซยจึงร่วมมือกับเฟิร์สเพื่อช่วยเขาตามหานันให้เจอขณะที่ขุดคุยเรื่องราวในอดีตของนันและก็โซยและเฟิร์สนั้นก็ได้เข้าไปพัวพันกับแวดวงของการค้าประเวณีโอ้ปืนก็คือแอคหลุมที่ขายคลิปยังมีคีนและก็กัปตันการนัดบอร์ดออนไลน์และก็การค้ายายังมีตัวละครอย่างนัดและก็พบมีการค้าเซ็กแอบแฝงในธุรกิจยังมีตัวละครอย่างจำและก็พอดนะครับที่โยงไปถึงการทรยศหักหลังที่พัวพันกับความรักความแค้นและความลับดำมืดของจิตใจมนุษย์ในขณะเดียวกันครับโซยที่ไม่กล้ามีเซ็กก็ถูกท้าทายด้วยรุ่นพี่นายแบบนุชสุดหล่อที่ชื่อว่าทีน่าพร้อมๆกับเฟิร์สก็ถลำลึกเข้าไปในเพศรถโลดโผนหลังได้พบกับซุงอดีตเด็กขายเพลย์บอยจนกลายเป็นคนเสพติดเซ็กรุนแรงนั่นเองครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะใครแสดงเป็นอะไรบ้างมาทำความรู้จักสักหน่อยครับเดชณรงค์เดชครับผมเล่นเป็นนัน ก่อนพลักษ์เล่นเป็นโซย ฉัตรวสุธาเล่นเป็นเฟิร์ส อันวริศเล่นเป็นโอบ ปาล์มปวเรศเล่นเป็นปืน โบ๊ทภากรเล่นเป็นคีน วิวิทย์ปรุงหาริศเล่นเป็นกัปตัน วินจิรพัฒน์เล่นเป็นนัท วิวธนาธรเล่นเป็นภพ เจฟฟี่ชุติพลเล่นเป็นจัม เฟชินทัพเล่นเป็นพอด เซลชกฤษเล่นเป็นพร้อม ข้าวโอ๊ตสุภสินเล่นเป็นทีน่า และก็แจ็คจักรินเล่นเป็นซุง พวกเขาจะเจอนันเพื่อนที่หายไปหรือไม่หรือการเดินทางเข้าไปในทางสีเทาจะทำให้พวกเขานั้นเจออะไรที่น่าประหลาดใจเกี่ยวกับตัวเองบ้างติดตามกันได้กับเรื่อง PLAYBOYY THESERIES เล่นจนเป็นเรื่องเริ่มตอนแรกครับ สิบหก พฤศจิกายนนี้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางแพลตฟอร์มออนไลน์เชื่อเหลือเกินครับว่าเรื่องนี้นั้นหลังจากถูกเผยแพร่ออกมานะฮะน่าจะสร้างความฮือฮาให้กับวงการซีรีส์โดยเฉพาะซีรีส์สายวายไม่ใช่น้อยครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ